ไก็มาไหลสอยนะพี่นอ้องเนาะเออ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 เฮ้ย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 สาเหตุที่เฮาสิไหลก็คือแบบอ่าห่างเพื่องของเฮาอยู่ข้างพุ่นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาสิมาหุ่มกินเพื่องของเฮาง,งัวเฮาสิบริก,กรีกินจะเนาะไม่สิเบิดก่อนกี่ถี่เพื่องไว้กี่ถี่เพื่องไว้ให้อ่างัวจะโคอออก,ก่อนเออเออ เุตุ๊บอเอออตอออ่เอย่งเส <c oughs> <c oughs> ียงไหลตัวเองจะไหนกลับไปบ่งคิดตัวเองไหลงัวเสียงตัวเองจิตวิทยาบาจัก ฮึมเสียงเราก็ใสได้เหมือนกันนะเนี่ยเด็พี่น้องไปเบิร์ตแล้วใสบุญลอดเฮ้ใยใสบุญลอดอยู่ใสเด็อ้าพี่น้องอุตลาและไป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 เนาะมันแห,หงบ่แหงแหงนี่โอ้พี่น้องพลาพี่น้องเอ้ยโฟู บสบายดีสบายดีแหละสวัสด,ดีเด้อพี่น้องโปรไฟล์เบอร์สุขุสุขคนบระว่าจะเป็นพี่น้องออทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมืาอนี้มาพบมาพอกันกับสาวไทยสาวลาวใจน้องคือเก่าเแต่พี่น้องเด้อเนาะมาลงคลิปไปกันเนาะพี่น้องนะเนาะสองเสม,มือลงเถิดสองเสม,มือลงเถืออมม่อเพราะว่าช่วงนี้บอคอยมีกระติกกระใจลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะบอคอยมีกระติกกระใจลงคลิปเพราะมันหลายอย่างพี่น้องเลยเนาะลายอันลายแนวมาปุ่มเพื่อแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โเนาะ เนี่ยพี่น้องคุณยายชาวไทยกะบ,บ่สาบายเนี่ยนะพี่น้อง,นงตอนนี้กะอาการโ,โครม่านะพี่น้องแจกเฉียดอะไรชาวไทยกันเนาะเมื่อน,นี้หันแม่ชาวไทยอันเข้ามาเฮือนดีนะพี่น้องเนงาะสริมปัญชีมาใส่บาทเพราะว่าคนไกลเฮือนชาวไทยในการเสียชีวิตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกงได้อายุแปดสิบปลายปีแล้วนะพี่น้องอายุแก่ษร่าแล้วนะพี่น้องเออคนแก่ษร่ากับเพิ่นกงไปไปอันแบบนี้กัน้อนว่าโลกแกษร่าองเพิ่นแล้วพี่น้องเพิ่นอยู่แบบปลายปีแล้วที่ว่าอายุยืน ลายเต๋อได้พี่น้องเนาะอังเป๊ะซี่ป๊ปีแบบเช่นะอืมทางร้านชาวไทยนี่ก็เป็นเครื่องที่ชาวไทอยอัน้ำมาขายนะพี่น้องเนาะนี่เด่เนาะบางส่วนชาวไทยก็เอาไปส่งลูกค้าแล้วบางคนเขาก็ซื้อน,นะพียงเนาะแล้วก็ตอนนี้ชาวไทกยก็สิขี่รถออกหน้า้วก็ไปแหว่โ้งงานนิคะนะอนนอบนทีชาวไทยเคยเห็ดวิ่งขนาดพี่น้องเพราะว่าเฮาวซีไปแหว่ส่งเครื่องให้ลูกค้านะพียงเนาะซึ่งมันเป็นขนมพี่น้องคนสั่งขนมลอยลอยแผ่นนะพียงเนาะเออ ลอยแผน่นเพิ่นสังขนมก็หรือว่าลอยโกลน่ะคเลยนะเพียงเนาะเ่ากะจีเอาไปส่งมาเพิ่นโกนแล้วเ่ากะจีขี่รถไปหน้านะเพียงเนาะอืมแล้วก็ไปบึ่งภาพบรรยากาศที่หน้าว่ามันจะเนะป็นอะไรนะเพียงเนาะไปติดตามหับสมกันเลยเดอ้อตอนนี้สาวไทยกลัมาฮอนน้าเลยเด้พี่น้องเด้อเนาะมาฮอนน้าเรียบร้อยแล้วเออาวไทยหันลงไปใหญ่งัวนะเพี่ยงเนาะลงไปใหญ่งัวแล้วหลักกาบันี้หันอ่างวัวถี่ ไอ้ชาวไทยว่า,วาอีต้นและซื้อมาแล้วก็มาลี้ยงนะังขนาดพี่น้องขอซื้อทำเขามาลี้ยงนะังขนาดตอนนี้ค่ะลูกโบได้อีกนะพี่น,อน้องเนาะงส่งแม่ชาไทยกัเมื่อบ้านอีกเนาะเขาก็บอกหูเขาเฉียดอะไรพี่น้องก้นอกนนี้ตั้งกล้องเด้อเดี๋ยวสีเหลาสุพรรณเนาะจะไหนจะไหนก็ขึ้นไปไหลง่วงอีกพี่น้องเอยเนาะจะไหนก็สิไปไหลง่วอีกก็คือชาไทยหันไปเอายวออกนะพี่น,อน้องเนาะงส่งแม่ชาไทยนี่ลืมเอายวออกแล้วเขาที่าเอางออกเรียบร้อยแล้ว แล้วปัญหาพอไปปุ๊กเนาะบุลอลบุลอล่เสริมเป็นงัวถี่าไอาอ,อสวไทยฮะผื่อนอีต้นเราเพีองเราจะผื่นกายอยากอยากเอามาแบบมาเลียงลูกชนะเพราะว่าแบบเป็นแบบประมาณว่าแม่ใต้เราบริกินนมแม่ยังประมาณนี้เด็กๆๆก็นนกบบกเลยบ่งแห้งเราเพียงเนาะตอนนี้ลูกบ่ได้พี่น้องแม่โซไทยก็บ่อยู่บ่อยู่หน้าตอนนีามีแต่สซไทยอยู่คนเดียวสวไทยก็เลยบุ้วิธีสิเหตุเราพียงเนาะผู้ใดผู้จักอคอมเมนต์บอกสซไทยได้เด้อพี่น้องเด้อ เดนี้หาบ่หูวเสียดน้ำใดนะเพียนเนาะมันมันล้มในหันแล้วมันแบบมันลุกบ่ได้นะเพียนเนาะกินกินได้หรือบ่เนี่ยเฮาเดียวเฮาสีเอาอ่าหญ้าเนาะบ่แม่นเอาเพื่องเอาเออเดี๋ยวเาสีขื่นไปเอาเพื่องแล้วก็ตักน้านะพี่น้องเนาะลองเบิ่งว่าบุลโลสิกินหรือบ่นะพี่น้องเนาะเออน้ำใดก็แน่วเลยเนาะหัวก็คือคนอะไรพี่น้องขอแต่ว่าปากบ่ได้บ้าบ่ได้น้ำเพียงเนาะเออเจ็บ คือซีเมนเจ็บเบาหรือว่าแบบคือซีเมนขาดทานอาหารนะพี่น้องเพราะว่าบริหารนมแม่อ่าแล้วกากินกากินอยู่ไดรเนาก็กินอยู่เพื่องก็กินอยู่เนาะตอนที่ออกมานะแต่ว่าช่วงนี้คือแบบบ่บ่คือโบลูบ่บหาวบันไดน,ะ,นะึกยองเนาะกาหนาซีเมนเนว่ากินน้าหน่อยมันเนาะกินเตะเนาแล้วบ่บ่บ่สุนิขินน้ามาจากเนาะอ่าเดี๋ยวเ่าซีหิวน้าใส่ขู่ลงไปหาบุญโลดเนาะแล้วก็เอาเพื่องไปให้ลองเบิ่งว่าเพื่อนสิกินหรือบ่เนาะเพีองเนาะ อชาวไทยก็เลยแบบอยู่ผู้เดียวเน่กับูสิคิดบูว่าแบบสิเหตุอะไรก่อนนะพี่น้องเนะาะชาวไทยบูสชเหตุอะไรก่อนนะอีต้นกับอีต้นอีดอกพี่น้องเนาะเพราะว่างวมันกะคือคน,ออน,ออนพี่น้องเอยนะมันเจ็บมันปวดมันกระเบาได้เนาะคนผัดเบาได้น้องยังเนาะป่ะแนวใดกันแนเนะเดียวเอาสิไปพายพี่น้องเอฟซีนี่ไปเบิง่นงนกันเลยว่าบุญรอดนี้เป็นแบบใดเนาะคือทีชาวไทยเบาสีดุกได้หรือบ่นะเออป่ะ ในเอาไปเบิ่งอีกเนาะพอดีเป็นหอบที่สองถีทไทยส,ทสทิไปเบิง่งเนาะพีนะพ่น้องเนาะป่ะไปติดตามกันต่อต่อ,ตอไปเลยเด้อที่นี่ไลงัวพี่น้อง <c oughs> บดเสียงเลยเนาะพีนะ่น้องเนาะเดี๋ยวบุญรอดเริ่มสลุกเลย,เลยอืออืออืดยะนี่บุญรอดลุกได้แล้วบุลรอดเอด้ยบุญรอดอย่านอนเดิลูกเอ้ยที่น่าเขาเหยียบหัวเลย nó lóc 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 muốn lọt được đây nào À lóc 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 Lọt ơi lóc á À lóc nào còn vậy lóc lóc nào mới lóc còn lóc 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 mấy mấy ló lóc Ôi, nó bị ขาดสานอาหารมาดิกินอันม <half. S 1> like <dem otted w> ืองน่าสิกินหรือเปล่ามาดิกินน้อแม่แต่เน่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะงงูก็เริ่มมาสะทยกับเผาลงมาแล้วพี่น้องเมื่อยไม่เห็นลงมาเลยเพราะว่าจะใหนสีอับซาบุลอดรี่นอนอยู่เนาะเดี๋ยวไปกินละเลิกกินสะทายไนอีตุนสุติอีตุนน้อพี่น้อง กินนลแม่กินมัน,นาม,ามีแหงนะคะกระลูกได้พี่น้องเอ้ยเด็กชาวไทยเอาอันงัวชาวไทยไปปลูกผู้บแล้วนะแต่ว่เผินนะก็ไม่ยอมลูกงัวน้อยฮะเด็กเนาะงัวน้อยมันกะพงกีดื้อนเพ้อนเนาะแต่ว่าต้นเนี่ยมันแพ้เกิดก่อนเนี่ยเฮงเกิดก่อนแต่ว่าต้องทรายเดือนแต่บ่แพ้เนาะโปรสามน้องปรสามกินกินอากูกินหยิบงเดียวน้องน้องเอ้ยแตะเตะสุดๆฮะเห็นมัยหางก็ยังเซเลย สะทายจนตกใจบูเนี่ยสเหตุพี่น้องเอ่ยเนาะเดแข่งขานะเพียงเนาะแข่งขากับรีบๆสาโอยเนาะแต่อีต้นเดพวกเขาขางัวขาคุยกันน,าาแบบนพะพนีองเนาะเขาก็แบบยังเกาะเมฆมันก็ตายพญนะนีแหละเขาก็เลยแบบว่าเขาโคงขาซาตกลาอีต้นนะเพียงเนาะอีต้นลูกมันยากให้ลูกมันใหญ่มันก็บ,บ่ใหญ่ซ้ำได้ซันี่แหละใหญ่ก็ได้เนาะ เป็นสะทายแห้งถือแดดแห้งอันนั้นเนาะเอามาให้บโกินชามพี่น้องเอ้ยเนาะฮะบบกินชามเอามาให้กะไปเสยอจุ๊บจุ๊บเออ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 จุ๊บจุ๊บเออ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 เฮ้ยงไหลงัวสะทายก็จะบอกโอ้ยเป็นตะยะนเถิดจะไหน,นพี่น้องเอฟซีก็ย่านเสียงไหลงัวสะทายแหละ ได้ไปเด็กค่ะว่าเฮาบ่ดึกอีชังใส่ยนะโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลมันไหลมันมาสะไทยกมาไหลสอยนะพี่น้องเนาะโอ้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 เฮ้ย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 สาเหตุที่เฮาสิไหลก็คือแบบอ่าห่างเพื่องของเฮาอยู่ข้างพุ่นนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาสิมาหุ่มกินเพื่องของเฮางัวเฮาสิบ่ได้กินจะเนาะมันสิเบิดก่อน กี่ถีเพื่องไว้กี่ถีเพื่องไว้ให้อ่ะมัวจะโคก่อนอ เสียงไรตัวเองเจ้ไหนกลับไปเบิ่งคลิปตัวเองไรงัวเสียงตัวเองชีวิตตะยานมาจักจุ๊บๆุ๊เออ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 อืมเสียงเราก็ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ยในพี่น้องไปเบิร์แล้วเสียงเสียงเฮาก็ดังดังพอสมควรนะพี่น้องถ้าเฮาแบบ ไหลเขาว่าสิบบไปเพราะว่างัวยามนี่มันแบบแบบมันไหลยากนะมันคือยามพนนะเพียงเนาะเออมันคอมารักได้ยามนี่เนาะเพียงเนาะแต่ก็มันก็ควรเป็นตะยานโอมเพราะว่าแบบเป็นยามแบบกอล์คอโทผสมพันธุ์ของมัานะพี่น้องเวลาแบบตปผูกมาหันตัวใดมันอยากแนมมึงเหละขอบตาดำดำล้ะก็โตสีแบบใหญ่ๆเขามันก็สีเงาๆกัวหมวตนาตะยานเพียงเนาะยามันส้นยามันส้นเพียงเนาะ เดี๋ยวหาสีหินไปที่ยังนะเพียงเนาะบุตรนินกับบุญรอดกับลูกได้แล้วแต่ว่าบอกกินน้ำนะเพียงเนาะเขาก็สิขึ้นไปเที่ยงก่อนโอเคมันไปหากินเองมันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโตอันลูกงัวถี่ออกมาใหม่หาความดื้อพี่น้องเอ้ยเนาะดื้อดื้อแท้ดื้อว่ะหูงัวเกิดอันใสใสลังแกบุญรอดฮะในใสบุญรอดอยู่ใสเด็กอ้าพี่น้องอุตระ ไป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 เ้ยเนาะมันแหงบ่แขงแหงนี่โอ้พี่น้องพละพี่น้องเอ้ยลุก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 อึบอึบอึบโอ้าสะทายที่สวยเนาะเลยสะทายสองโตนี่ฮะลังแก่ลังแก่บุญลอดนะเพียงเนาะพอเป็นลูกงัวที่เกิดใหม่เลยการลูกงัวพ่อใหญ่เลยเนาะบุญลอดลุกลุกอึบอึบไปไปอึบอึบไปไปโอ้พี่น้องลูกบ่ได้ซ้ำอ้าย โอ้ยเนาะมาเดี๋ยวสาวไทยชิลงไปซอยก่อนเนาะเดี๋ยวสาวไทยชิลงไปซอยบุญรอดก่อนเนาะพี่น้องเนาะนลมกระสิพัดกองสาวไทยวิวไปจากขึ้นมาลูกขึ้นมาเบิงบ้งเบิง้ง มามามามึงเลื่อเจ็บหน่อยหนึ่งเด้ออืบมามาโอ้ยเสียดอะไรบ้เออมเลอ่อหน่อยหนึ่งเด้อโอ้ยอ๋อแคหนึนุ่ยอ๋อโอ้ยพี่น้องเอวยสิ่งเลื่อยู่บนนี้ค่ะพะลาพี่น้องเอวยงัวน้อยไล่ไล่โยกแล้วก็พะลาแล้วก็ล้มลงเลยมาก ลลดลุดลดเ,เอ้ยละดทันดีพี่น้องก็เลยสิเหตุน่าได้ปัญหาเออ,อ,อขากระปุกยืนหันไปถูกออยังมาเบิงบ่งเมอเบิง้งลุกลุกลกุมาผิดเดอ้อมาผิดเดอ้อมาหนึ่งสองสามมา chọn 2 3 mang lúc lúc luôn luôn ơi luôn Hết luôn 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 phi nông, Ồ, nó này. Lột ơi, luôn hết luôn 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 ơi! luôn quay mang luôn luôn Má Má, luôn má luôn luôn má หนึ่งสองสามอึบอึบโอ้ยลุกลุกลุกอืขาผลิบออกจากเนาะผลิกปุ๋ยลงเหรอโอ้ยชาวไทยกับไขรตะแหลมมาท่านพี่น้องตะแหลมมาประทันี่หัวซากกระเด่ได้ไหนฮะหลีกคุยหลีกลุกลุก หนาสิได้ลบบนเลยแหละบันี้เฮ้ยหนาสิไข่กูกับแล้วคันแบบนี้แห้งจังหน่อยจังสิลุกเนาะแต่อีต้นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่นะพี่น้องฮานาฮนาฮนา ชาวไทยรุ่นเด้โหความเจ๋อพี่นอ้องเอ้ยงัวน้อยหันยอกยอกแลกรรร้วก็พลาดปุบหัวสักกระเดลงเอาขึ้นไรขี้ต้มเนาะเบิ้มึบิงบ้งเบงเบง,บงนี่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 วามันขี้ดือ้อนี่เดี๋ยวชาวไทยเอาหนาไปให้บุญโล่กินก่อนต้อี่นอ้องเหรอไอ้เมื่อยเห็นนอ้อยๆฉันก็น่าจะสำกระโตชาวไทยเลยชาวไทยกระโตน้อยๆเนาะ อยังเจผุนคือมาจุ่มกันในนี้เนาะไปพี่น้องอ้าวเนาะตอนนี้เจ้าไทยกาขึ้นมาแต่อาไปง่ายงวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นต้นทีอย่างแล้วชาไทยกินข่าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วกลับไปง่ายงวยอีกครอบหนึ่งเอางวลงกินน้ำนะพี่น้องเนาะถึง้าไทยก็ไม่ถ่ายไว้มีพี่น้องเอฟซีหลายๆคนเนาะผ่นถาม้าวไทยเขามาเนาะพี่น้องเนาะถามเข้ามาถึงเรื่องอาการของคุณยาย้าวไทยเนาะพี่น้องเนาะ เออเป็นอะไรเป็นไรนะพี่นอ้องขออนุญ,ญาตแปลงของก่อนนะใส่ตั้งเสรโตไปเนาะคือมื่อนี้ก็คือที่สาไทยว่าออไปเนาะก็คือแม่สซาไทยหาเพิ่นไปเพิ่นดีพี่น้องเงินจึง,ง,งมือนี่ยเป็นมืออ่าเผาศพของคนในบ้านเซาไทยนะเพิ่นก็อายุแปดสิบปลาปีแล้วพี่น้องแต่ว่าแม่ตูุของสซาไทยเนี่ยก,ก็คือเมื่อคืนนี่หาเซาไทยว่าชิไรโซดเนาะ กับเบอร์ดล่อีพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่ามันมีเวียกระทันหันนะเพียงเนาะอีอย่างก็แบบเบิดมือเขากับไปคลายเครื่องเนี่แล้วก็ไปจอะเมตูเนี่แล้วก็ตอนแรงมากนะพี่น้องะเผิ่อก่าโทรมาบอกเขาว่าเมตูหันได้เข้าออกซีซึ่งออกซี่นี่กัอยู่ทางฟังไทยกับคือซิเมนแบบอ่าประมาณว่าเครื่องสวยหายใจอย่างประมาณขนะอืมประมาณนี้นะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปห้องหมอหันเผิ่นไปแล้วบอกก็มีมีคนพาไปแล้วพี่น้อง มีคนพาไปแล้วนะ้งนองเพียเนาะมีแนวติดคอเผิดอันนี้คนพาไปแล้วนะ้เพียงน้องสึงไปกวดอยู่เป็นจะเป็นอ่าคลินิกนะ้เพียงน้องสึงจะเอาจะไปห้องหมอนี่เครื่องมือมันจะแบบเครื่องมือมันจะบกครบจังเลยฮะก็ต้องไปไปในเมืองก็คือแบบสวรรค์ลือเวียงอย่างประมาณนี้ขนาะดพี่น้องอ่าห้องมอใหญ่ๆนี่ขนาดเท е ลซีโนนี่กาบ์บพื้นห้องมอใหญ่ก็เเรื่องมือเป็นกยังบกครบเพียงพอแบบ อยังนะเขาเอินนะแบบเอาแบบเขานอนเขานอนลงแหละเวลาอันเขานอนลงแล้วเขากับแบบเอาเข้อตู้เปิดกระตูเลยนะเอาเข้อตู้เปิดกระตูแล้วก็สแกนมือในกระตูเฉยๆมาจะเขาเอินาเคื่ออีกช่างหนึ่งช่งเนาะเออแล้วก็เพิ่นกะได้ไปอ่าตัวนั้นในช่างเนาะซึ่งเป็นคลินิกของเราอันละวิยาประมาณนี้แล้วมันมีเขื่อนครบเนาะอย่างเนาะเออกลับไปตัวนั้นก่อนแล้วก็แบบกับบริคีหรถวีโกอยังดอกกับแบบไปขอให้เขาแบบ เออกามีขาเล็กๆน้อยๆกินน้ำยันในนั่นเพียงเนาะเออกะขี่รถตุ๊กตุ๊กด้วจัมโบ้อะไรพี่น้องเนาะเออถีบฟังลาวเพิ่นจัมโบ้หรือว่าล่อะไรอย่เงีไปแล้วกะบปนิหารกะมันกับววิตตินวิตมือดอกพี่น้องเราเนาะกะต้องได้ได้พยุงลาวข่างนึงแขนกันนาะแบบพยุงลาวให้เรานั่งไม่ใช่นะให้เรานั่งเอ็นไม่ในะจนไปหอดทงโมเพียงเนาะกะได้กวดเรียบร้อยทานโมเพิ่นกะเบิ่งกะหู้อะไรแหละว่าเพิ่น เป็นโลาลาแล้วมันต้องเป็นยังเป็นยังเนี่ยเพราะว่าทันโมเพิ่นมอนีอ่าป,า,ององาประสบการณ์เรื่องนอกประสบการณ์หลายเขาเห็นแบบเคสเลยเคสคือแบบเป็นแบบนี้เบิดนะพีน่นงอ่าเป็นบบนั่นนี้เบิดแล้วเป็นนี้ไปกวดเรื่องนอกเข้ากะแบบอ่าคือที่เบ้าไปแล้วเขา,าเขาเขาเบิ่งเข้ากระหูเลยว่าเป็นยังยั้องเป็น้องเออแต่ว่าเข้ากะเขาเบิ่งเข้ากระหูแล้วเขาไปอยากไปอยากกวดป็นในทางเพรคคาะลูกค้าเขากไลน์นี่เนี่ยแต่เข้ากะกวดให้เพราะว่าเขาก็ไปหาพูดแล้วดิ อาจจะหูแบบสัจเจนเนาะเชื่อเชื่อแล้วกาแ <c oughs> ล้วกาไปกลัวแล้วนะเพยียงนทานมอไปก็ออกมากเป็นกาว่าเอออ่าให้ครอบกรัวหาทำใจซะเนาะเออทำใจซาเพราะว่าเนรไดกะหักท้าบ่ได้แล้วเ,ลเพราะว่ามมต้นี้อา่าล่มหัวแบบที่แม่บอกเส้นเลือดในสมองมันจะแตกีเนะ้ะงสึ่งโรคอันเสื่แบบนี้หักซ้าบอะได้ไหนโนอนเนออาะเพียงเนาะมีแต่ว่า ทำใจแล้วก็ดูแลเพลินเท่าที่เฮาสิดูแลได้แล้วกจ็จนจนซ้ำซาเพลินอ่าเมือ่อตนะุ่นมาสนอสาไทยก็ขอโทษาขอโทษอะไรอย่างเนาะซ้ำซาเพลินเบิดบุญพี่น้องเพราะว่าเพลินก็อายุหลายแล้วเนาะเออมันเป็นโลกทลายช่างะนะอืมเฮากระยื้อได้ซ้ำยื้อนะเพืนะ่อนเนาะเออยื้อได้เท่าที่สิเหตได้ตอนนี้แม่ป้ากา็ มาพูนแม่ป้ากันนาะพี่น้องเนาะเพื่อกะหาหาเงินกับบทหวงบททานพี่น้องเอ้ยเนาะเออแบบอาชีพของครอบครัวที่เพื่อคือก็คือถีชาวไทยภาพี่น้องเอฟซีไปหายหลยก็คือเห็ดส่วนหมักโม่เห็ดส่วนหมักแตงเห็ดส่วนหมักถั่วนะพี่น้องเนาะแต่กะบเผาทานคายแล้วกะเลี้ยงซัดในหน้านะพี่น้องจึงอ่าพัวเพื่อกะบริมีไปมีงานยังดอกนอกจากแบบว่าเห็ดแห้งหน้าเห็ดเกษตรสิน่ะทางพัวทางเมียนะพี่น้อง เส่ now, so, like right? so, ็เ right? ง <mas> ินเก็บเงินค้างกับพี่น้องคือเห็นเนาะไปกลดวยู่หงมอกัเบิดไปแล้พี่น้องเอ้ยเนาะสองพันหาสองพันหาแล้วนะเพียงเนาะประมาณนี้เลยมั้งล้านปลายล้านหนึ่งล้านปลายมันตกอยู่ใสองพันเออเป็นแหละสองพันหาพี่น้องกัไปบูดียวก็สองพันหาแล้วเนาะยังบูรวมขายอยู่ขายกินแต่ละมืออีกแล้วก็ขายอยู่ขยาอีกนะเออตั้งหาอีกตอนนะงนะแล้วก็บังออกซี่อีกวันนหาเนะมาใหม่อีก น้องเอ๋ยแนวการปัวกคนคนหนึ่งนั่นเองกระเบิดไปลาลเติบแล้วยังแบบยังวรวมตั้งแต่ต้นที่เราเป็นเลยนะเอออันนี้จะเป็นมือที่สี่มือที่หาแล้วแหละอหามือสีมือหามือนั่นเองเนาะเหมือนกัหาเงินกับบทหลวงประท่านพี่น้องเอ๋ยกาชาไทยกาดีใจนี่น้องเนาะทีชาวไทยได้โพสต์คลิปลงไปแล้วแล้วมีผูออ้ใหญ่ใจดีผื่นอยากโศยนะ่นเองเนาะผื่นกัฝากมาให้ชาไทยนะ่นเองจำนวนหาร้บาทเนาะเออเผื่อ เอาไปมอหายไม่ตู้อย่างหายาวไทยซื้อยาหายไม่ตู้นะเพียงเนาะแต่ว่าชาวไทยกับคนพทยเป็นหมอเงนาะเออเขาต้องกินยาหรือว่าแบบเออหายทานหมอผลจัดยาหายตามที่หมอสั่งหายผนกินตามที่หมอสั่งนะเพียงเนาะเออเขาจิไปซื้อตัวทีตัวเด่นกับได้เนาะเออาะว่าเขาชิ้นมเป็นกินปกติของเขาเนาะคือชาวไทยเป็นไข่ี่ก็ไปซื้ออยูาหันยาได้นะอืมแต่ว่าโลกน่นแบบคนนอนติดเตียงแล้วเขาต้องไปกินตามที่ทานหมอผลบอกเนาะเพียงเนาะ อสไทยกัมี่แต่ว่าจะไปมอบเงินในเพิ่นเราเพีงเนาะจำนวนหาเลยบาทนนในเพิ่นจุทีบ้านเนะาะสไทยก็เลยแบบมานางัลงลมกับพี่น้องเอฟซีอยู่อยู่นี่เลยเนะเพียงเนาะภูแหละประมาณเมื่ออื่นผูแหล่เมื่ออื่นก็นคือสไทยจิงทีเขาไปเพียงเนาะว่าตอนนี้สไทยมาหายมาหน้าเมื่ออื่นขนาดสิบวมมเวียอืมนอกจากนอกจากไปขายเครื่องก็คือขายบาม่วงนะี่น,อน,อนอ่องเนาะเออขายบางม่วงนั่นแหละเนาะ าก็จะไปคลายมือม่วงขับรถเต้เต้เต้เไปเดียวเนาะน้องเทพก็น่ะจะไปเฮียแตเชียกับบุ๋มมีคนอีกกะนะไรเนาะยังเนาะสะทายจั๊กศีรษะยังไงเชื่อเชื่อเชื่องัวสะทายกะปีนปลางางอยู่กะสะทายบุไปเห็นนี่กะสุขกะซุมหัวคนบาอยู่น้าซะเนาะเด็กน้อยมันหยอกกันเนะงัวน้อยมันหยอกกันเนะกะสมหัวตกหน้ามากแล้วนะยังเนาะเรียบร้อยเลย นาะส you know. ีจีสิเผากินกัเบิ่งกว้างหัวกันเนาะงวนยังในหนอยในมือสิไปตากินเนาะพี่น้องเออว้าแล้วกันแล้วกคคิดนิดหนึ่งอีต้นมันแหละมันกับมีผอมีแม่นะพี่น้องเนาะแม่ก็ตายพ่อกับพ่อเป็นไผ่นะเพีองเนาะแต่คิดอีต้นก็เลยเอามาเลี้ยงแหละกตคือเห็นนี่แหละอ่อนแอนะพี่น้องเนาะน้านี่เส้าไทยนี่ต้องได้ตักใส่ขู่ไปให้เผืนกินได้เนาะแสแหละผืนกับบริบริหยางลงไปกินในหนองนะเพี่น้องเด้อ ก็บาไทยกับญานเนี่ถ้าสมมติว่าลงไปกินน้องหรือพะละแล้วก็หัวสะเกดลงนะเอาขึ้นไปไ <c> ด <oughs> ้บปพยุงตัวเองขึ้นไปได้นะงัวนหน่อยสไายเอืะพี่น้องเอ,อ้ยเนาะก็สิมีประมาณนี้แหละสาไทมาหนังจุ่มหนังวาวนะพี่น้องเอฟซีเนาะกหบฟังชาไทยบึ้นงน้ำชาไทยนเพลงเนาะอือคิดไปคิดมาก,กับนเพลงเนาะปัญหากับไลน์ไล,ไลไน,น์แนวนเพลงเนาะความเจ็บความเป็นไยกับกบ่อยากให้เกิดขึ้นนเพลงเนาะ บัว่าน้ำซัดตัวเองหรือว่าน้ำค้นอะไรยังเนาะน้ำไฟก็ะยับพยายากให้เกิดขึ้นอะไรยังเนาะยังมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาอยู่กันโดนอะไรยังเนาะคืออันก็มีบางคนได้สงสัยว่าอันในตู้หาเมนไพร์ะว่าแต่ละเถื่อสแตนแบบบริสุทธ์ถ่ายลงหรือว่าแบบบริสุทธ์เอาทั้งผืนนะก็คือแบบเป็นอ่าแม่ของแม่ป้าซึ่งแม่ป้าก็เป็นแบบลูกเลือกน้องกับแม่ชาวไทยประมาณนี้แหละเป็นญาติญาติญาติพี่น้องที่แบบอยู่หางอยู่หน้าแบบสิ้แหละ แต่วายูคนละบอนนะเพียงเนาะสังสาไทยกันยำหายน้ำนาสังสไทยกะถ่ายคลิปถ่ายยังกะบริไปหาเพิ่นดอกเออยำแดงกะไปอยู่เนาะอืมยำแดงกะไปอยู่คือเพิ่นปลูกเพิ่นยังกะไปลิ้นแล้ไปจังเนาะเฮากับบุญเบียดเลยเนาะบางทีเฮากับบุญเบียดก็เอาไปลิ้นน้องต้นหน้าอ้ช่างพรครอบครัวของน้องต้นหน้านี่ค่ะกันย่ายมาบังปีกายนี้นะเพียงเนาะอืมครอบครัวของหน้าของหน้ากันฮ้ากันย่ายมาปีกายนี่แหละ แล้วก็วชิออกไปหาน้องตัวหน้าผ่านไดยินข่าวข้อมือตูอต้ก็เลยแบบเมือ่อเมื่อบ้านก่อนถ่ายคลิปอันแมตตูห้พี่น้องเอฟซีเบิ่งก่อนเนาะวชิไปถ่ายคลิปอ่าน้นองตัวหน้านห้พี่น้องเอฟซีเบิ่งแต่ว่าแม่แม่ก็พอของน้องตัวหน้าหันเห็นนาทีแท้แม่ป้าเนาะก็คือแบบไปเก็บมัองโมออกไปขายก่อนเนาะถ้าบ่อขายมัองโมนะพียงเนาะกับได้เงินมาป่วนแมตตูสันส้นะเนาะเออกับอาชีพเขาแบบสัน้นเะพี่น้องเนาะอาชีพเขาแบบ อยู่กำหายอยู่กำหน้าพี่น้องเลยไปไปเหตุเบี้ยวประจำมาไปเหตุอ่าในเบี้ยวประจำก็เลยบ่มีเงินเดือนนะเพียงเนาะอืมทำท่าได้กับในทำที่เห็นอะไรเนาะย้ำคลายย้ำคายจึงได้ในเรื่องบ่คลายบ่คายก็ไม่ได้อีกอะไรอย่งเนาะคือย้ำมวยจังไปคายมวยย้ำมาเต่งจังไปคายมาแต่งย้ำมกถั่วก็จังไปคายมกถั่วนะเพียงเนาะเออมบ่ไปคายแล้วก็แล้วแล้วเนาะอืมบ่เห็นนานๆนะนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ชาไทยก็มาชมสุพย์น้องเอซีฟังผู้ใดที่ผ่านไม่ที่แล้วเนาะเบิ่งคลิปจนจบกะสชาไทยกะขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเนาะล่ะกัขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นซอยเหลือขออบคุณขอแม่ป้าแล้วพี่น้องเออสาไทยกะขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญให้คอยสวยซัพพอร์ตผืนทึงห่าบางทีหาพี่น้องเอซีกะบสวยเป็นกำลังใจเนาะสาไทยกะขอขอบคุณหลายๆเด้อเนาะเออแล้วก่าขอบคุณ ลายคนที่สอยการสปอร์ตนางเพียงงอกมือนะกับมีอาทิตย์องค์นะกับไอแล่ไปถ่ายนางเพียนเนาะอ่ากับไปติดตามช่องพเนรเบิ่งช่องชาวไทยแล้วกับไปติดตามช่องพเนรเด้อพี่น้องเด้อเนาะเออกะสอยกันหลายๆทางนางเพียนเนาะพอสอยได้กะสอยนางเพียนเราเชิงชาวไทยแบบชาวไทยเองกะทำมีลายชาวไทยกะอยากสอยลายดอกแต่ว่าชาวไทยมีสำหนักนางเพียงเนาะอะไยกะหาชาวกินขำคือกัน แต่ได้สำหรับกระสอยโซ่พ่อได้ยันไปเบิ่งไปย่ามเพิ่นพอได้มีอ่ะคองฝากของต้นให้เพิ่นเดี๋ยวเพียงเนาะเอองินกะเล็กๆน้อยๆคือเห็นทะเลน้อพี่แล้วเนาะเออสำหรับคลิปนี้กับผมยังไลยเดินเพลินเด้อเนาะมาฟังจุ่มฟังส้นไทยจุ่มไปเบิ่งงัวส้นไทยในเพลงเนาะอยู่คนดีเหว่าเบาเถอเบาสุกเบาสุวรรณ่ากับเพิ่นกับไปเห็นไปเหตุเพลินแล้วในเพลงเนาะเพิ่นมากที่ยังดอกแต่ว่าเพิ่นแบบเพิ่นเหีุยังนะเพิ่นสิเห็ุบนลบอลอัมนาพี่เมย์ส้นไทยเพราะว่า ยำพูนยำยังนาดแม่สาวไทยหันเล่นออกไปอาบอยู่พูนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพูทางอันพูข้างคอกอันข้างคอกเที่ยงเก่าสาวไทยพูทางคอกไปก้อไก่พูเนาะยำพูนยำยังกะเล่นไปกระเปียกแหละมาเล่นมาเอีกเปียกเลยนะั่งเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบพูนยาำไปยงมาแล้วแบบกระเพรายำเลยจะหนันกระลุกยำเนาะ อืออาจจะไทยก็เลยแบบเพลินนะก็เลยแบบมาเห็ดบวอำนาจแบบเพลินไกลๆกระเพื่นครัวนี่ตีกระเพื่นครัวนี่เนาะเพียงเนาะพอได้ให้เพลินแบบเราต้องไปอย่างอย่างไปใกล้เพียงเนาะเออกี่เพื่อความปลอดภัยนี่แหละเนาะเออสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อหน้าเพาพบกันใหม่ในคลิปหน้าคือเก่าเด้อผู้ใดเบิ่งจุดจุดที่ชาวไทยขอขอบคุณหลายๆเนาะมื้อหนาเาพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อในคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย